ต้องบอกว่านี่คือโชว์พิเศษที่มามอบให้กับแฟนๆที่พวกเขารักมากๆครับ อย่างที่เราได้เห็นนะครับ ตั้งแต่ EP แรก ที่ทุกท่านได้รู้จักกับน้องๆ จนวันนี้ EP สุดท้ายแล้ว ถามความรู้สึกทุกคนเลย ชอบไหมครับเมื่อกี้ชอบไหม ถ้าชอบตบมือดังๆหน่อยแล้ว ขออนุญาตนะครับ วันนี้นะฮะอยู่กับผมครับป๊อปปี้รัชพลวิติครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็น้องป่านครับ จะรับหน้าที่ในการคอยสื่อสารนะครับ translate ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษให้กับทุกท่านด้วยนะครับ
Hello，大家好，我是你们今天的翻译陈淑慧。Hello everybody, P Bobby as your MC tonight, and I am your translator 陈淑慧。
เอาล่ะเห็นไหมแฟนคลับเยอะนะวันนี้นะ ต้องบอกว่าคือไม่ว่าทุกท่านนะครับจะมาจากที่ไหนวันนี้เราคือ Top Form ด้วยกัน วันนี้ครับขอต้อนรับท่านครับเข้าสู่งาน Top Form Grand Finale
欢迎大家来到我们今天泰版暴雪的中影会。Welcome everybody to Top Form Grand Finale Night.
นี่นะฮะอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับวันนี้นะขอความร่วมมือเพราะว่าแฮชแท็กของ Top Form เนี่ยทุกๆ EP ที่มีการปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับต้องบอกว่าติดทั้งเทรนด์โลก เทรนด์ประเทศไทยรวมถึงอีกหลาย ๆ ประเทศ วันนี้ครับอีกหนึ่งครั้งที่จะมาฝากแฮชแท็กสำคัญนี้ครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ support น้อง ๆ กับแฮชแท็ก Top Form Final EP อยากให้ทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจในครั้งนี้ถึงจะเป็น EP สุดท้าย แต่ผมเชื่อว่าพลังของทุกท่านเนี่ยเต็มที่แน่นอน และสนับสนุนน้องๆอย่างเต็มที่แน่นอน ดังนั้นฝากเลยนะครับ
所以今天大家手上有手机，待会儿你们拍照、录视频啊，大家多多发在我们的社交媒体上，然后记得用上我们的 hashtag Top Form Final Night。我们希望我们今天最后一集第11季可以冲上我们推特世界区，你们可以吗？ So we want you guys to post a lot of pictures and video on social media, and we ask all of us to make a history once again on Twitter. We want you guys to use the hashtag #TopFormFinal
Final EP
Yes.
ใช่แล้วครับ เอาเลยก่อนอื่นถามก่อนเลยวันนี้ ทุกคนได้เล่นแฮชแท็กไปแล้วหรือยัง
你们今天都发了吗？使用我们的 hashtag 了吗？ Did you guys post some pictures and video and use our hashtag already?
ไหนฮะ
Oh, thank you.
ใครทำมากกว่าหนึ่งครั้งใครทำมากกว่าหนึ่งครั้งไหมฮะแบบโพสต์ลงในโซเชียลมากกว่าหนึ่งครั้งแล้วตอนนี้
都发了多少次了？没有超过一次的。 Post more than one time. You can raise your hand.
ไหนฮะเรียบร้อยไหมออฟคอร์สไหมเรียบร้อยนะทุกคนเรียกได้ว่าทุกคนนะฮะทั้งที่อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะอยู่กับเราหรือเปล่า
How about the people up there? Did you guys post? Yes.
ส่งเสียงกันได้ไหมส่งเสียงได้ไหม
请声音一下。
นี่เห็นไหมวันนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่านี่จะเป็น Final EP นะครับ ความพิเศษของในค่ำคืนนี้ เพราะว่าอะไร ทุกท่านที่ชมอยู่ในไลฟ์ด้วย คุณจะได้ดู Final EP Top Form ไปพร้อมๆกับน้องๆ รวมถึงได้มีการพูดคุย และวันนี้ครับจะเป็นช่วงเวลาที่ผมเห็นหลาย ๆ คนเนาะพอเป็น EP สุดท้ายนี่จะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากให้ถึงเวลานี้เลย แต่ต้องบอกนะครับว่านี่คือ EP ที่จะเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น และผมเชื่อเลยนะว่าทุกท่าน ใครที่มีทิชชู่ ใครที่เตรียมตัวเตรียมใจ บอกเลยว่า EP นี้หลากอารมณ์ หลากความรู้สึก แต่อย่างน้อยทุกท่านครับ มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกัน และดู EP นี้ไปพร้อมๆกันด้วยครับ
那么今天呢，大家一起看最后一季，相信大家肯定很舍不得，不希望我们的剧结束。但是最后一季肯定也很感动，所以希望大家准备好你们的纸巾，到时候谁哭了就自己负责一下好自己。 <laughs> So this is the last EP, so we want to suggest you guys to prepare the tissue by your side because you might cry, you might laugh, you might scream. We want all of us to have a good memory together tonight, and also people on online ด้วยค่ะ So we have people both on site and online. Welcome all of you once again.
เอาล่ะ ตอนนี้ครับผมบอกเลยว่าน้องๆ พร้อมที่จะขึ้นมาต้อนรับท่านด้วยตัวเองแล้ว แต่ทุกคนพร้อมหรือยัง
准备好了吗？
ขอพร้อมกันและเสียงดังกว่านี้ ขอพร้อมกันและเสียงดังกว่านี้
可以声音再大一点。
Wait, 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 wait a minute, wait a minute. โอเค พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้าไปพบกับน้องท็อปฟอร์มก่อนจะไปในตัวท็อปและผู้กำกับของเราครับคุณบอสครับมาด้วยเลยขอเสียงปรบมือได้หน่อยแล้ว
掌声欢迎。
นี่เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้โหวันนี้เชิญเลยฮะน้องๆทุกคนรวมถึงวันนี้ผู้กำกับนะครับ คุณบอสก็ขึ้นมาร่วมพูดคุยกับเราบนเวทีด้วย
我们今天所有的演员已经在这里了，还有我们的导演 P Boss。So we have our director and all the cast here with us.
เอาล่ะ ก่อนอื่นเลย ทักทายแนะนำตัวซะหน่อย เชิญครับ
来，让大家跟你们热情打个招呼。
ให้บอสแนะนำตัว
ใช่ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับบอสวัสกรคงกล้าวิริยะครับ เป็นผู้กำกับ Top Form The Series กอดกันไหมในตัวท็อปครับ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานกันพรค่ะ รับบทเป็นจูดี้ค่ะ
สวัสดีครับ เต้พงศกรนะครับรับบทเป็นเจดครับ น้องสมาร์ทเดี๋ยวค่อยน้องสมาร์ทเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขอฝั่งนี้ก่อนน้องฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน มาฮะฝั่งนี้ก่อนฮะเชิญฮะ
สวัสดีครับพีนัทพิรนัทครับรับบทเป็นจอห์นนี่ครับ
สวัสดีครับยูโรครับวรันทิพย์กิติศรีไพศาลครับ รับบทนารุนะครับ สวัสดีครับสมายครับรับบทเป็นจินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับภูมิครับรับบทเป็นอาคินครับ
คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยคือ EP สุดท้ายแล้ว เนาะ EP สุดท้ายที่ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนรอคอย วันนี้ถามความรู้สึกเราหน่อย เดินทางมาไวมาก แต่วันนี้พิเศษคือได้ดูพร้อมๆกับแฟนๆรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเชิญครับ
我们今天的演员和导演呢，都会陪着大家线上和线下的粉丝们一起观看我们最后一集。那么在我们观看之前，希望来采访一下他们现在此时此刻的感受。So we want to interview our director and all the cast about the feeling before we watching the final episode tonight together.
อ่ะใครก่อนดี
อยากรู้ว่าจริงๆนักแสดงยังไม่มีใครได้ดูเลยป่ะ EP 11
ยังไม่ได้ดูครับ
ไม่ได้ดู
ผม
ยกมือคือได้ดูหรือไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
ไม่มีใครได้ดู EP 11เลย
举手的所有人都还没有看过我们最后一集。All the cast never seen this episode before.
ทุกคนมาพนันกันเลยครับว่าเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยจะมีใคร ร้องไห้ไม่ร้องไห้บ้าง
来打个赌，会有谁哭，还有部分人哭。
โอ้โห โอ้โห ฮูฮู
没有哭，没有哭。
คุณรู้ไหม ก่อนที่จะขึ้นเวทีอ่ะ ผมถามบูมแล้วนะ วันนี้จะร้องไห้ไหมเนี่ย บูมบอกว่าอะไรบ้าง ไม่ไม่เพื่อน ผมจะอั้นเอาไว้ ผมจะไม่ร้องเขาพูดอย่างนี้
刚才就是 P Bobby 有问 P Boom 说，在上台之前，你今天会不会哭？他说我不会哭的，相信我，我会憋住。So P Boom said that he will hold his tear, he will not cry tonight.
เออนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำได้หรือเปล่า แล้วถามความรู้สึกก่อนเลย EP สุดท้ายนี้ คุณรู้สึกยังไงบ้าง
How do you feel about the last EP?
มี first right?
ครับผม
โอเคภาษาไทยเนาะกันไทยแล้วกันไงโอเคก็คือ โอเคก็คือ บอกว่าถ้าใครดูมาตั้งแต่ EP 1นะฮะ บอกว่าทุกคนจะเข้าใจความหมายที่บอสต้องการจะสื่อ ความอบอุ่นหรือการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ Top Form EP สุดท้ายครับ
就是说，如果你们从第一批第一个季开始关注的话，你们都会知道，就是剧里面的那个剧情都是很温暖的，有一些 drama 的，但是希望大家看到最后还是很开心的。So if you follow the episode 1 until right now the final one, you will know the warmth and all the memory together in the scene, and we want you guys to enjoy the episode tonight together.
นี่นะฮะสุดยอดพี่น้ำหวานครับเชิญครับ
ก็ตื่นเต้นนะคะ คิดว่าน่าจะเหมือนทุกคนที่แบบว่ารู้สึกเดียวกันว่าตื่นเต้น เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ดูซีรีส์พร้อมกับแบบแฟนๆเยอะมากขนาดนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเองก็ยังไม่ได้แบบดูเลย แล้วตอนที่ถ่ายอะเราก็ไม่ได้มีการที่แบบดูตรงมอนิเตอร์ด้วยใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
因为他非常的紧张，也很期待，因为在拍摄的过程中都没有去看过那个屏幕，所以都不知道今晚是什么样一个结局，所以也很期待跟大家一起共同看一下我们的剧是怎么结束的。So P Namwan super excited for tonight because when they shooting this scene, they never saw the monitor. They know nothing about the final episode. So really exciting and one cannot wait to watch the final EP together with all of you.
นี่คุณเต้ยครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่วันนี้เราจะได้ดู EP สุดท้ายด้วยกัน แล้วก็รู้สึกไปด้วยกันบนที่ไม่ใช่บนจอมือถือ แต่เป็นจอแก้วขนาดใหญ่บนโรงภาพยนตร์แห่งนี้ครับ
So he's really excited because tonight we not only can watch on the telephone, but we can watch on the screen in the big cinema like this. 就是他觉得说今天我们比较特别的是没有在手机看我们的剧，而是在我们这么大的影院跟所有人在一起一起看这个剧，所以觉得很特别。
มาฝั่งนี้บ้างครับ น้องพีนัทครับ ใช่แล้วครับคุณนั่นแหละฮะ
ตื่นเต้นมากๆครับ ตั้งแต่ ลงไป ออกไป ตอบสื่อสามสื่อเมื่อกี้แล้วเราเห็นคนเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่แบบ อิ่มเอมมากกว่าเดิม และมากที่สุดด้วย เพราะทุกคนมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้ว แล้วก็ได้ดู EP สุดท้ายด้วยกัน ครับผมก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคน เก็บเกี่ยวความรู้ทุก ๆ ความรู้สึกกลับไปและอิ่มเอมกับมันไปด้วยกันนะครับ
周丽说非常的紧张，因为刚才在群访的时候见到了这么多忠粉，还有其他国家的粉丝，他觉得非常的荣幸。然后今晚应该是大家可以共同就是拥有一个美好快乐的时光，然后希望是最开心的一天。So Pina said he was really nervous and excited because the press con just right there before he have met a lot of fans come here and cheer him. So he want tonight to will be the best and good memory together ค่ะ。
น้องยูโรครับ
ครับผมก็
เชิญครับ
ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ที่ได้ดูกับพี่สาวทุกคนเลย ก็รู้สึกขอบคุณนะครับ วันนี้ที่มาครับ
他说非常的开心，然后今天能够跟姐姐们一起看这部剧，就真的很快乐。So super happy got to see this final episode with all of the sister, lovely sister.
ไอ้นี่ ถัดมาครับ
ก็ผมดีใจมากครับ เพราะว่า อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่แบบว่าได้มีโอกาสมาดู EP สุดท้ายพร้อมกับทุกคนแล้วที่สำคัญ เป็นโรงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ ใช่แบบคือบุ๊กไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่า Top Form จะมาขนาดนี้ครับเพราะว่าแบบเหมือนตอนที่เราทำงานหรือว่าตอนที่เรา ถ่ายซีรีส์เนี่ยเราก็แค่แบบเฮ้ยเราถ่ายทอดความเป็นอาคิน ให้ได้ดีที่สุด แต่ว่าแบบพอเราเห็น feedback ของทุกๆคนนะครับแบบมันอิ่มเอมแล้วมันแบบมันดีใจมากๆครับ มันดีใจมากๆที่วันนี้มันเกิดขึ้น
他人生中没有想过，总有一天会有机会在这里泰国最大的一个电影院，能够跟大家一起看他的剧，然后他就觉得说他能很幸运能够扮演这个阿 Kin 的这个角色，然后也很开心 Top Form 能够走到这么远，有这么多粉丝从第一天支持他到今天，所以非常感谢所有的粉丝们。So people was really impressed because we have a lot of fans along this way to support Top Form, and when he performed as a Akin, he feel really lucky and he never imagined that he got a chance to watch the final EP in this Thailand, the most biggest screen here at Paragon Cinema. So he's really impressed and really thank you everybody to support him ค่ะ
โอ้โหไม่ทันขาดคำ น้องสมาร์ทน้องสมาร์ทอ่ะน้องสมาร์ทอ่ะดึงให้หน่อยดึงช่วยให้หน่อยอ่ะ โอ้โห โอ้โห นี่เห็นไหม You deserve it นะเอาล่ะเอาล่ะก็บอกว่า อีกหนึ่งคน
ผมยังไม่ได้พูดเลย
ไม่ลืมนี่รอหนูเลยรอเลยกำลังโชว์เข้าเราเลย
โอเค
เนาะเพราะว่าอีกหนึ่งคนที่อยากจะบอกความรู้สึกในวันนี้เช่นเดียวกันน้องสมาร์ทครับเชิญครับ
一个缺不了的是我们的快乐狗狗。
ครับคือวันนี้ มากันเยอะมากจริง ๆ ครับผม ก็ขอบคุณที่มากันเยอะขนาดนี้ คือเมื่อเช้า เราได้มา blocking กันแล้วแบบเก้าอี้มันยังว่างอยู่ แล้วผมก็พูดกับพี่บูมว่าแบบถ้ามีคนมานั่งมันคงแบบคนละ feel กันแน่นอนเลย ซึ่งมันจริงครับผมมันคนละ feel มากๆ แล้วก็แบบตั้งแต่ผมไปสัมภาษณ์ข้างหน้าแล้วแบบว่า มันเยอะมากๆ แล้วมันทำให้รู้สึกถึงแบบ การเติบโตของ Top Form ของพวกเราที่แบบมันเยอะทุกครั้งตั้งแต่งานแรกที่เราเจอแฟนๆครับ มันเยอะทุกครั้งมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ครับ ก็ขอบคุณที่ แฟนๆคอยสนับสนุนพวกเราแล้วก็แบบ สร้าง คือมันเป็นการที่แฟนๆสนับสนุนพวกเราแล้วมันก็เลยแบบทำให้เราได้แบบสร้างความทรงจำที่ดีที่ สวยที่อบอุ่นมากขนาดนี้
คือสมาร์ทอยากจะบอกทุกคนว่าแบบ คือ เหมือน เราเห็นการเติบโตของ Top Form แล้ว เรารู้สึกเหมือนทุกคนเป็นแบบคนในครอบครัวของ Top Form นะครับใช่
แบบทุกคนก็อ๋อ
อันนั้นสมาร์ทต่อเลยครับ
所以สมาร์ท就说，刚才我们彩排的时候，这个座位都是空空的，没有人。但是他一直在想象中，到时候大家坐满了是什么感觉。然后现在那个时刻来到了，他就觉得很感动，因为从第一个 EP 开始到现在，他可以看得到粉丝的成长，不仅仅他们的成长，粉丝变得越来越多了，所以他真的非常的感谢所有人能够每一场活动啊，线下和线上都有在支持他，非常感谢大家的支持。So Smart said, like when rehearsal, like the empty is that empty seat, but right now it's full of the fans here with us tonight. So he can notice that the fan is getting more and more from the episode 1, and every event that you have come, both on site and online, he really impressed and he really loved this kind of feeling that we got a lot of beautiful memories together.
น้องสมาร์ทอยากเพิ่มเติมหน่อยไหมครับ เชิญครับ
ก็ ขอบคุณแล้วกันครับ ขอบคุณที่แบบ ทุกคนที่เป็นแฟนๆของเราทุกคนมีส่วนร่วมในการที่แบบทำให้พวกเราเติบโตขึ้นจริง ๆ ครับ ผมขอบคุณที่มอบความทรงจำดีๆให้Thank you mommy and 谢谢谢谢妈咪谢谢姐姐漂亮漂亮ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ谢谢
น้องบูมสักหน่อยไหมฮะ สักหน่อยไหมฮะ
ก็ เรียกอะไร我很开心，我很开心。今天我对。ก็
มีคนเกาหลีด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ我爱你520 520
โอ้โหเอาล่ะเอาล่ะนี่คือทั้งหมดนะครับที่ถามความรู้สึกกันก่อน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าโอ้ยนี่เราดู EP สุดท้ายจบไปแล้วใช่ไหมยังนะยังไม่ได้ดูเลยนะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนได้ไปเตรียมตัวไปนั่งดู EP สุดท้ายพร้อมกับแฟนๆของพวกคุณ ดีนะ ดีนะอ่ะโอเคครับขอเสียงปรบมือกับน้องๆพร้อม
现在我们请所有的演员上到2楼那边去，然后我们准备看最后一个 EP。So please get ready.
เชิญเลยครับ
We will now watching the final episode together.
ส่วนพี่บอสฮะพี่บอสผู้กำกับของเราฮะมีหลายคนบอกว่าอยากคุยกับพี่บอส